สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมาแชร์ไอเดียในการประดิษฐ์กระทงลอย เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการพับกลีบกระทงครับ ฉีกใบตองความกว้าง1 นิ้วครึ่งครับ แล้วตัดให้ได้ความยาว 4 นิ้วครับ จากนั้นครับ เราก็จะมาเด็ดกลีบดอกเฟื่องฟ้าครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราได้กลีบดอกเฟื่องฟ้าแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาพับกลีบก่อนนะครับ พับด้านซ้ายเฉียงเข้ามาครับ พับด้านขวา เฉียงเข้ามาแบบนี้ครับ จากนั้นวางกลีบดอกเฟื่องฟ้าครับ ซ้อนกัน2กลีบครับ เสร็จแล้ว พับด้านขวาเข้ามาครับ พับด้านซ้ายเข้ามาครับ เสร็จแล้วก็แม็กไว้ครับ ขั้นตอนการติดกลีบกระทงครับ วางกลีบลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วใช้ไม้กัดครับ ปักยึดเอาไว้ครับ กลีบต่อไปครับ เรียงต่อไปเลยนะครับ ให้ปลายกลีบเสมอกันครับ ใช้ไม้กัดเสียบไว้ครับ ครับ การติดกลีบประดับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อขั้นตอนต่อไปครับ ปักดอกไม้ตกแต่งด้านในกระทงครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะปักธูปเทียนลงบนกระทงครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการประดิษฐ์กระทงลอยจากดอกเฟื่องฟ้าและใบตองครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ